สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 มิถุนายน ปี 68 นะครับเนาะ วันนี้ก็เช้าวันหวยออกนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้วันดีครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับ มาถึงแล้ว ก็หลายคนหมายมั่นปั้นมือนะครับเนาะ วันนี้ศึกใหญ่ศึกเงินแสน วันจันทร์ด้วยนะครับเนาะ วันจันทร์อากาศดีด้วยนะครับ วันนี้บ่าวสารคามจะลงแนวทางของรัฐบาลไทยครับเนาะ วันนี้เป็นของหวยซองลับนะครับ หวยมาแล้วนะครับเนาะ หวยซองลับ หลายคนอาจจะรอดูครับเนาะ หวยซองลับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ จริงมาหลายวันครับเนาะ มาวันสองวันแล้ว ไม่มีเวลาครับเนาะ ไม่มีเวลาลงคลิป บ่าวสารคามไปเที่ยวนะครับเนาะ ไม่ว่างนะครับเนาะ ไม่มีจังหวะเลย ก็วันนี้ยังทันนะครับเนาะ ยังทัน ถ้าใครสนใจก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับเนาะ เผื่อมีตัวชอบก็จะได้ไปจัดนะครับเนาะ จะได้ไปจัด มีตัวชอบนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ข้ามไป ก็ก่อนอื่นก็ก่อนจะถึงหวยซองลับนะครับเนาะ วันนี้ก็บ่าวสารคามทวนหวยบ่าวสารคามก่อนนะครับ เผื่อมีใครยังไม่เห็นแนวทางบ่าวสารคามนะครับเนาะ หรือบางคนอาจจะแคปไว้แล้ว หลายวันลืมนะครับเนาะ ลืม เพราะบางคนก็ดูหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับเนาะ หลายเซียน พอถึงวันจริงก็ยังคิดไม่ออกครับว่าอะไรยังไง ก็ทวนให้นะครับเนาะ ทวนแนวทางบ่าวสารคามให้ วันนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับ วันนี้ศึกใหญ่ศึกเงินแสน งวดที่แล้วไม่ผ่านสัญจรนะครับเนาะ งวดนี้แก้มือ ขอให้แก้มือได้ทุกคนนะครับเนาะ ถืกจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ คัดได้แล้วก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป วันนี้ก็เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้น เย็นคอยรับทรัพย์กันทุกคนนะครับ บ่าวสารคามบนล่างนะครับเนาะ บนล่างเน้นบนนะครับ เด่น 6 รอง 4 นะครับ เด่น 6 เด่น 4 จับคู่นะครับเนาะ ให้หกคู่คือ 61 62 67 41 42 47 นะครับ หกคู่ หกคู่นี้เน้นไปที่ 61 62 แล้วก็ 41 นะครับ 61 62 41 ทวนของบ่าวสารคามก่อนครับเนาะ เดี๋ยวค่อยไปที่หวยซองลับนะครับเนาะ หกคู่นี้ชอบที่สุดคือ 61 62 41 นะครับ ชอบมากเลย ใครชอบเป็นบ่าวสารคามก็จัดไปครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบบ่าวสารคามที่เน้นให้ก็เอาคู่อื่นได้เลยครับเนาะ มี 67 42 47 นะครับเนาะ จัดไปได้ บ่าวสามนี่ไม่แม่นเลย ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ก็ลองดู เอาคู่อื่นได้นะครับเนาะ แล้วก็ถ้า 6 คู่นี้ไม่ทำงานนะครับ บ่าวสามให้จัดไปที่ 5727 นะครับ 5727 คู่นี้มั่นใจมากนะครับเนาะ มั่นใจมาก คัดแล้วคัดอีก งวดที่แล้วไม่ผ่านนะครับเนาะ ไม่ผ่านสัญจร งวดนี้มั่นใจว่าผ่านได้นะครับเนาะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะ เต็มเต็ม แทบจะไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ เต็มเต็มตรงๆ แน่เลย ขอให้เป็นไปตามคาดนะครับ เป็นไปตามคาด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มาไม่ถึงสองตัวกันแน่นอนครับเนาะ อยู่ในชุดบนแน่นอน แต่บ่าวสามซื้อหมดนะครับ อยู่ในนี้บ่าวสามซื้อหมด ถ้าใครบอกว่าแอด 6242 เลขคู่ไม่น่ามานะแอด ก็เอาไปใส่ตัวอื่นได้เลยครับเนาะ เอาไปใส่ 63 แทนก็ได้ หรือว่า 43 ก็ได้ครับเนาะ แล้วแต่ หรือว่าอะไรก็ได้เนาะ แต่บ่าวสามสูตรมันมาได้อย่างนี้ครับเนาะ ก็ต้องเอามานะครับเนาะ ก็ต้องเอามา แล้วก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ มีลุ้น 9 ชุดนะครับเนาะ มี 861 862 841 061 062 041 นะครับ 261 262 แล้วก็ 241 นะครับ 9 ชุดนะครับเนาะ 9 ชุดนี้เน้นที่หลัก 8 ครับเนาะ หลักร้อย 8 กับ 0 นะครับ เน้น แต่บ่าวสามซื้อหมดนะครับ ซื้อหมด แล้วก็มี 5 ด้วยครับ หลักร้อย แต่บ่าวสามไม่จับให้ มันเยอะไปนะครับเนาะ มันเยอะไป แต่บ่าวสารคามนอกรอบจะซื้อคนเดียวเองนี่ครับเนาะ เพราะว่าบ่าวสามชอบชุดหลักร้อย ไอ้ชุด 3 ตัวครับเนาะ เพราะว่าลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวบ่าวสารคามชอบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ชุด 3 ตัวของบ่าวสารคาม แล้วก็มาที่เลขหวยซองลับนะครับเนาะ ของพี่ชายใจดีให้มา งวดที่แล้วนะครับเนาะ พี่ชายใจดีให้มาบนเด่น 4 รอง 8 นะครับ จับคู่ให้ 45 81 แล้วก็ 41 นะครับ ไม่เข้านะครับเนาะ งวดที่แล้วไม่เข้ากันหลายคนนะครับเนาะ แทบจะหลายสำนักนะครับเนาะ ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่ง 3 เด่น 3 รอง 4 ครับเนาะ จับคู่ให้ก็ 39 04 แล้วก็ 34 ก็ล่างเข้าออก 20 นะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ บนออก 352 งวดที่แล้วหวยซองลับไม่เข้า งวดนี้ได้มาแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้บนนะครับ เราแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ หวยซองลับ บนเด่น 1 รอง 5 นะครับเนาะ เด่น 1 เด่น 5 จับคู่ให้ 3 คู่ครับเนาะ แยกล่างแยกบนให้ เลขน้อยคู่นะครับเนาะ บน 50 51 71 นะครับ 50 51 71 สามคู่ ชอบที่สุดคือ 50 นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้เลย หวยซองลับ 50 คู่เดียวนะครับเนาะ สามคู่ จริงๆ สามคู่เลขน้อยมากนะครับเนาะ ไม่จำเป็นต้องเน้นก็ได้ แต่ยังอุตส่าห์ใจดีเน้นให้นะครับ 50 ชุด 3 ตัวนะครับ คือ 750 751 นะครับ 750 751 ก็มาที่ชุด 2 ตัวล่างนะครับเนาะ 2 ตัวล่าง ล่างเด่น 2 รอง 9 นะครับ เด่น 2 รอง 9 จับคู่ให้นะครับ สามคู่เหมือนเดิม 29 19 แล้วก็ 28 29 19 แล้วก็ 28 งวดที่แล้วล่างออก 20 นะครับเนาะ วันนี้ 2 น่าจะมาอีกนะครับเนาะ น่าจะยังไม่ไปไหนนะครับเนาะ ดูจากหวยซองลับให้แนวทางมา เด่น 2 เลยนะครับเนาะ 29 ส่วนบ่าวสามชอบ 29 นะครับเนาะ ถ้าถามบ่าวสามชอบ 29 ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ครบถ้วนนะครับเนาะ แนวทางของหวยซองลับนะครับเนาะ แล้วก็แนวทางบ่าวสารคาม วันนี้วันจันทร์ก็มีฮานอย มีลาวพัฒนาด้วยเนาะ ดูแล้วน่าจะเป็นลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะ แต่ถ้ามีเวลาอาจจะลงแนวทางของลาวพัฒนาให้ก็ได้นะครับเนาะ ถ้ามีเวลานะครับเนาะ แต่ฮานอยก็ลงช่องชุมชนไป ดูก่อนนะครับเนาะ ดูก่อนมีเวลาไหม แต่ถ้าใครสนใจก็ทักมาขอส่วนตัวได้นะครับเนาะ ใครสนใจแนวทาง ไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับเนาะ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็หวยซองลับบ่าวสารคามให้ครบหมดทุกอย่างนะครับเนาะ วันนี้ขอให้รวยๆ เฮงๆ ครับเนาะ วันนี้ 4 โมงเย็นขอให้รับข่าวดีกันทุกคนนะครับเนาะ ขอให้สอบผ่านกันทุกคน ที่จะว่าส่งเข้าห้องสอบนะครับเนาะ ขอให้กินชาบูหมูกระทะนะครับเนาะ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคน เช้าวุ่นวาย สายตื่นเต้น เย็นก็รับทรัพย์ไปด้วยกันนะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ใครไปถูกหวยรวยเงินก็วันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ บางคนข้ามปีแล้วครับเนาะ ยังไม่ถูกหวยเลย วันนี้ก็ปลดล็อกนะครับเนาะ ปลดล็อก ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับทุกคน เฮงๆ รวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ